สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon By Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำพริกหวานนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นลายน่ารักนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ได้นะคะ สามารถใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ ตัวนี้บัวจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ทำนะคะ จะไม่แบ่งริบบิ้นนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สีที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมี กรรไกรนะคะ มีแหนบ มีไม้แหลมนะคะ แล้วก็ มีหลอดนะคะ มีเหรียญค่ะ เราจะตัดริบบิ้นนะคะ สีเขียวนะคะ มาไว้ทำใบนะคะ ตรงนี้ เราจะตัดอยู่ที่2นิ้วนะคะ ริบบิ้นสีเขียวนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาทำใบไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะพับครึ่งริบบิ้นแบบนี้นะคะ พับครึ่งแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็พับครึ่งตรงนี้นะคะ พับครึ่งตรงนี้ พับให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้นะคะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็จับด้านนี้ค่ะ เราจะตัดใบนะคะ ใช้กรรไกรโค้งนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีก็ใช้กรรไกรธรรมดาก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ จับแบบนี้นะคะ มุมตรงนี้ให้เหลือไว้นิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ โค้งตามใจชอบเราเลยนะคะ แล้วก็ จะได้ใบประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็ จะตัดริบบิ้นนะคะ มาอีก1เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่6นิ้วนะคะ ตัวนี้เราจะเอามาไว้ทำขั้วใบนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เอามาไว้ มัดใบนะคะ ติดกับขั้วนะคะ แล้วก็ จะแบ่งแบบนี้เลยนะคะ ขนาดก็ตามใจชอบนะคะ ใช้กรรไกรตัดนะคะ แบ่งประมาณนี้ค่ะ เราก็ฉีกนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เราจะมัดปมไว้นะคะ มัดเป็นปมไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ใบขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตรงนี้เราก็จะมัดปมไว้เลยนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาติดในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จากนั้นเราก็ ฉีกริบบิ้นออกมาอีกนิดนึงนะคะ เราจะมามัดไว้ที่ใบนะคะ ประมาณนี้นะคะ ฉีกมา1เส้นนะคะ แล้วก็ ทำเป็นห่วงนะคะ ทำเป็นห่วงแบบนี้นะคะ คล้องที่ใบนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็ ดึงนะคะ มัดนะคะ มาเตรียมไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาติดในขั้นตอนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นตัวนี้นะคะ เป็นริบบิ้นตาเพชรเบอร์2นะคะ ตัดความยาวอยู่ที่70เซนติเมตร4เส้นนะคะ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านค่ะ พับครึ่งริบบิ้นรีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ พับครึ่งริบบิ้นแบบนี้เลยค่ะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1นะคะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4สอดริบบิ้นเข้าห่วงนะคะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาในห่วงค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นเราจะขึ้นฐาน8กันนะคะ พับริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะเฉียงขึ้นมา แบบนี้นะคะ พับริบบิ้นเส้นด้านล่างเฉียงขึ้นมา ด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านบนตรงนี้นะคะ พับเฉียงลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยจากนั้นนะคะริบบิ้นเส้นด้านล่างซ้ายมือนะคะตรงนี้นะคะนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลยเพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ จากนั้นเราก็รีดให้เป็นรอย กันริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมา4เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1นะคะ เส้นที่2ทับเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ทับเส้นที่2นะคะ เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะแบบนี้ค่ะ ริบบิ้นทับกันด้านบน4เส้นด้านล่างก็ มีริบบิ้นอยู่4เส้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะให้ริบบิ้นด้านบนเหลือแค่3เส้นแบบนี้นะคะ เส้นนี้เราก็วางไว้แบบนี้เลยไม่ต้องทำอะไรนะคะ แบบนี้จากนั้นเราก็ ยกริบบิ้นขึ้นมานะคะใช้มือซ้ายเรา จับไว้แบบนี้ค่ะปัด3เส้นที่เหลือไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ เส้นนี้เราก็ปล่อยไว้แบบนี้เลย เราจะดันริบบิ้นตรงนี้นะคะออกมาค่ะ ดันออกมาแบบนี้นะคะเราจะเอา3เส้นที่เหลือนะคะสอดเข้า ห่วงที่1ห่วงที่2ห่วงที่3ตรงนี้นะคะ เอาริบบิ้นเส้นที่1นะคะ สอดเข้าห่วงที่1ค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่2สอดผ่านห่วง1มาโผล่ห่วงที่2แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ดึงนะคะ ริบบิ้นเส้นที่3สอดผ่านห่วง1ห่วง2มาโผล่ห่วงที่3ตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะสอดไปแบบนี้เลย แล้วก็ปล่อยมือนะคะเราจะได้ริบบิ้นแบบยุ่งๆหลวมๆแบบนี้เลย เราจะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ แบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเลยนะคะไล่ดึงแบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ ริบบิ้นจะยังไม่แน่นนะคะ เราจะพลิกด้านกลับมาค่ะ พลิกด้านกลับมานะคะ เราจะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะทำหลวมๆไว้แบบนี้นะคะ เราจะไม่ดึงให้กระชับนะคะ พลิกกลับด้านมา เราจะทำให้หลวมๆไว้แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย ลักษณะนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะจับแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้ เพื่อนๆคนไหนกลัวจำไม่ได้ก็ ใช้ปากกาเคมีนะคะ จุดไว้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ เราจะสอดริบบิ้น ทับเส้นนี้ ลอดเส้นนี้นะคะ ข้ามหนึ่งลอดหนึ่งนะคะ ข้ามเส้นนี้ลอดเข้าเส้นนี้แบบนี้นะคะ เราจะสอดแบบนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ แล้วก็ สอดค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นจะโผล่ขึ้นมาแบบนี้ เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เส้นที่สองเส้นนี้นะคะ แล้วก็ข้ามเส้นนี้มาลอดเส้นนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่สองนะคะ จับแบบนี้นะคะ เส้นที่สามนะคะ เส้นที่สามนะคะ ตรงนี้นะคะ เส้นนี้ แล้วก็ ข้ามเส้นนี้มาลอดเส้นนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะสอดขึ้นมายากนิดนึงนะคะ ข้ามเส้นนี้มาลอดตรงนี้นะคะ ข้ามหนึ่งลอดหนึ่งนะคะ แบบนี้เลย เส้นที่สี่นะคะ ข้ามเส้นนี้นะคะ ข้ามเส้นนี้มาลอดเส้นนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ สอดแล้วก็ลอดขึ้นมาค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่ห้านะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ข้ามเส้นนี้มาลอดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ริบบิ้นโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย สอดนะคะ เส้นที่หกนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ข้ามหนึ่งลอดหนึ่งแบบนี้นะคะ ดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เส้นที่7นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ข้ามเส้นนี้นะคะ ลอดเข้ามาใต้เส้นนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สอดค่ะ เส้นที่8นะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่8เส้นนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ข้ามเส้นนี้นะคะ มาลอดเส้นนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ข้ามเส้นนี้ แล้วก็มาลอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ เส้นที่8แล้วก็ สอด แล้วก็ ลอดขึ้นมาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้เราจะทำริบบิ้นเบอร์2เราจะทำแค่รอบเดียวนะคะ เราสอดครบทั้ง8เส้นนะคะ เราก็ไล่ดึงค่ะ โดยเราจะจับแบบนี้นะคะ ใช้มือซ้ายเราช่วยประคองตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดึงนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ แบบนี้เลย ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ใช้มือซ้ายเราประคองไว้นะคะ ค่อยๆไล่ดึงทั้ง8เส้นค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำด้านบนนะคะ เราจะมาทำตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้นะคะ แล้วก็จะจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมา4เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1เส้นนี้นะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นก็เอาเส้นที่2ทับเส้นที่1นะคะ แบบนี้เลย ลักษณะนี้นะคะ เขาจะฝืนริบบิ้นนะคะ ทับแบบนี้ เส้นที่3ทับ เส้นที่2นะคะ ตรงนี้นะคะ เส้นที่4ทับ เส้นที่3นะคะ แบบนี้เลย เราจะฝืนริบบิ้นนะคะ เราจะทวนเข็มนาฬิกานะคะ แบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะเป็นมุมแหลมๆแบบนี้นะคะ จับแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งเราจับแบบนี้นะคะ ใช้มือซ้ายจับ ใช้มือซ้ายแล้วช่วยจับประคองแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ด้านบนเราก็จะได้ริบบิ้นทับกันแบบนี้นะคะ 4เส้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ จะวางริบบิ้นเส้นด้านบนเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ค่ะ เส้นด้านบนนะคะ ที่มือเราจับตรงนี้นะคะ ด้านบน วางลงมาค่ะ วางลงมาระหว่างกลางเส้นตรงนี้นะคะ เส้นด้านล่างนะคะวางลงมาระหว่างกลาง หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะขึ้นมาทับด้านบนค่ะเราจะฝืนริบบิ้นนิดนึงนะคะแบบนี้เลย ริบบิ้นเขาก็จะโค้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ เส้นด้านบนนะคะวางเส้นด้านบนลงมาค่ะ วางลงมาระหว่างกลางเส้นด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ วางลงมาหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จะได้ลักษณะนี้นะคะเส้นต่อไปนะคะเส้นด้านบนนะคะ เพื่อนๆก็วางลงมาค่ะ วางลงมาระหว่างกลางเส้นด้านล่างนะคะ แบบนี้เราจะฝืนริบบิ้นนะคะ จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะขึ้นมา ทับด้านบนแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ โค้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เส้นต่อไปนะคะวางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ วางลงมาระหว่างกลางเส้นด้านล่างนะคะตรงนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็หยิบเส้นด้านล่างนะคะขึ้นมา ทับด้านบนนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ ริบบิ้นเขาจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ4เส้นแบบนี้นะคะ เราจะวางนะคะ เราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนเส้นนี้ลงมา ให้ริบบิ้นด้านบนเหลือแค่3เส้นนะคะวางลงมาแบบนี้นะคะ เราจะดันเอาริบบิ้นตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะใช้มือซ้ายเราประคองไว้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ดันขึ้นมานะคะ มุมแหลมตรงนี้นะคะ ดันขึ้นมาค่ะ เราจะเอา3เส้นที่เหลือนะคะสอดเข้า มุมตรงนี้นะคะตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะเส้นนี้เราก็วางระหว่างกลางตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเส้นนี้ วางแบบนี้ให้ริบบิ้นด้านบนเหลือ3เส้นแบบนี้นะคะ จะเอาริบบิ้นเส้นแรกนะคะสอดเข้า ช่องตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย ดึงนะคะ แบบนี้ เส้นที่2นะคะ สอดเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ สอดเข้าไป ช่องที่1นะคะให้ริบบิ้นมาโผล่ช่องที่2นะคะแบบนี้เลยนะคะ สอดไปตรงนี้ให้ริบบิ้นโผล่ช่องที่2นะคะ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นเส้นที่3นะคะ แล้วก็สอดไปตรงๆนะคะแบบนี้เลยนะคะ สอดไปตรงๆแบบนี้เลย สอดเข้าไปช่องที่1นะคะให้ริบบิ้นมาโผล่ช่องที่3ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย1 2 3นะคะ สอดไปตรงๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ ไล่ดึงนิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ เขาจะยังไม่กระชับนะคะเราจะสอดเก็บริบบิ้นก่อนนะคะจับตะแคงแบบนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นลงมาสอดตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เส้นที่2ดึงนิดนึงนะคะแล้วก็ สอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ สอดเก็บริบบิ้นนะคะแบบนี้ เส้นที่3นะคะแล้วก็ดึงนิดนึงนะคะสอดค่ะ แบบนี้เลย สอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ สอดตามแนวของริบบิ้นเลยค่ะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ดึงนิดนึงค่ะ แล้วก็สอดช่องตรงนี้นะคะ ดึงนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ สอดนะคะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะขั้นตอนนี้ ดึงนิดนึงนะคะ แล้วก็สอดช่อง ตรงนี้เลย เส้นสุดท้ายนะคะดึงนิดนึงค่ะ พับริบบิ้นลงมาสอดช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไล่ดึงค่ะทั้ง8เส้นค่ะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ อันไหนเราดึงแน่นมากไปแล้วก็ ดันขึ้นมานะคะ เราจะได้ด้านบนประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลยด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้จากนั้นนะคะเราก็ จะสอดเก็บริบบิ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดตามแนวเลยค่ะ ตามแนวริบบิ้นริบบิ้นโผล่ช่องที่3นะคะ1 2 3นะคะ สอดค่ะ สอดแบบนี้จนครบทั้ง8เส้นนะคะ เป็นการสอดเก็บริบบิ้นนะคะด้านล่างนะคะ สอดไปตามแนวของเขาเลยนะคะ แบบนี้เลยริบบิ้นโผล่ช่องที่3นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็ดึงค่ะ แล้วก็ ไล่ดึงนะคะ พอเราสอดครบแล้วเราก็ไล่ดึงนิดนึงค่ะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะสอดเก็บอีกรอบนึงนะคะ ริบบิ้นที่เหลือนะคะ แล้วก็จะสอดเข้าไปด้านบนตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงเส้นนี้นะคะ จะมี2เส้นตรงนี้นะคะ เราจะสอดเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ สอด แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ สอดนะคะ สอดจนครบทั้ง8เส้นนะคะ แบบนี้เลย สอดเก็บริบบิ้นนะคะ แล้วก็ไล่ดึงนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยนะคะ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัดให้ชิดค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเราจะมาติดใบกันนะคะ แล้วก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ จะใช้ไม้แหลมนะคะ เสียบเข้าไปตรงกลางตรงนี้ค่ะ เสียบนำนะคะ แบบนี้นะคะ เสียบเข้าไปแล้วก็ เอาหลอดเสียบเข้าไปนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ ถอดไม้ออกนะคะ เอาขั้วที่เรามัดปมไว้นะคะ สอดเข้าไปค่ะ สอดเข้าไปในด้านในตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปด้านในหลอดตรงนี้นะคะ แบบนี้เราก็ดึงขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ จะอยู่ด้านในแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ ขั้วใบแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้ดิ้นก็ได้นะคะ ถ้าใครมีดิ้นก็ใช้ดิ้นนะคะ หรือใครเพื่อนๆคนไหนจะใช้หลอดก็ได้ค่ะ ใช้ดิ้นแล้วก็หลอดก็ได้นะคะ อันนี้ก็เราก็จะใช้ริบบิ้นธรรมดานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ จะติดใบนะคะ แล้วก็ มัดเป็นปมไว้นะคะ แล้วก็ทำเป็นห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ นำมามัดติดนะคะ มัดอีกรอบหนึ่งนะคะ ดึงให้แน่นๆค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ตัดริบบิ้นออกนะคะ เราก็จะได้ พริกแบบสวยๆนะคะ พริกหวานแบบสวยๆนะคะ ใส่เหรียญที่หลังแล้วก็สามารถดันเหรียญลงไปได้เลยนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ได้ค่ะ ทำแบบง่ายๆสวยๆนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ